รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
สวัสดีค่ะพบกับรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตกับนิรมนเมธีสุวกุลค่ะ เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปกป้องเด็กบอกเล่าเรื่องราวว่าอาจจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กเล็กๆซึ่งยังอยู่ในวัยซุกซนอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเติบโตและเป็นเด็กที่มีคุณภาพต่อไปวันนี้นำเสนอเรื่องราวที่หลายคนต้องสนใจแน่ๆเลยและเป็นเรื่องราวที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดของเล่นอันตรายค่ะ โลกออนไลน์แชร์คลิปเด็กเล็กนิ้วเข้าไปติดในรูของ hand spinner
ของเล่นเนี่ยที่เขาเรียกเบบี้อะไรนี่แหละแต่ยายไม่รู้จักเลยว่ามันเป็นแบบนี้ไม่รู้ไม่เคยเห็น คิดว่าหลานคงจะกินเข้าไป5 วันแล้วหลานไม่หายไงทีนี้มันเหมือนมันจะตายแล้วอ่ะ
เมื่อทุกคนย้อนนึกถึงวัยเด็กของตัวเองก็จะพบว่าช่วงเวลาแห่งความสุขก็เป็นช่วงเวลาที่ได้เล่นสนุกกับคุณพ่อคุณแม่กับพี่ๆหรือกับเพื่อนๆนะคะการเล่นสนุกก็มีทั้งเกมสนุกสนานต่างๆแล้วก็ของเล่นของเล่นนี่เป็นสิ่งที่คู่กับเด็กๆจริงๆนะแต่ว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าพฤติกรรมการเล่นหรือว่าคุณภาพของของเล่นเนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องจนทำให้ต้องมาบอกเล่าผ่านทางรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตของเรานี่แหละค่ะมีของเล่นหลายชนิดที่มีอันตรายสำหรับเด็กนะคะแต่จะขอเริ่มด้วยเรื่องนี้ก่อนนั่นก็คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นเด็กหญิงวัย9 เดือนกลืนลูกแก้วติดคอค่ะคุณแม่เล่าว่าขณะเกิดเหตุปล่อยให้ลูกสาวคลานเล่นที่ลานหน้าบ้านแต่ลูกคว้าลูกแก้วที่พื้นกลืนเข้าปากจนติดคอมีอาการน้ำลายฟูมปากตาเหลือกเพื่อนบ้านพยายามเข้าช่วยเอาลูกแก้วออกโชคดีนะคะบังเอิญลูกแก้วไหลลงไปในท้องเด็ก รีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะ คือเด็กในวัยไร้เดียงสาเนี่ยนะคะมีอะไรก็จับเข้าปากแล้วการที่เด็กกลืนเข้าไปนะคะบางครั้งการล้วงคอเนี่ยถ้าเกิดโชคร้ายมันก็จะไปอุดติดอยู่ที่หลอดลมไม่สามารถหล่นลงไปถึงท้องได้ก็ยิ่งอันตรายอีกเพราะฉะนั้นแล้วป้องกันตั้งแต่ต้นดีที่สุดค่ะ มีเรื่องเรื่องนึงนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหระดับโลกเลยก็ว่าได้มีตัวอย่างหนึ่งจากประเทศจีนไปดูกันค่ะ นี่ค่ะอีกของเล่นหนึ่งซึ่งอันตรายมากเลยนะอันนี้ที่เมืองคุนหมิงประเทศจีนนะคะเขามีของเล่นสุดฮิตในกลุ่มเด็กๆมีลักษณะคล้ายๆกับหน้าไม้เวลาจะเล่นเนี่ยใช้กิ่งไม้หรือว่าไม้จิ้มฟันแทนลูกดอก คนที่เป็นห่วงเขาก็เลยเอามาทดสอบถึงความอันตรายลองเสียบลูกดอกหัวโลหะลงบนหน้าไม้แล้วยิงออกไปสามารถยิงด้วยความเร็วถึง256 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ นี่ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเผลอยิงเข้าตาตาบอดได้ค่ะ การที่มีคนมาตั้งข้อสังเกตว่าของเล่นชนิดไหนอาจจะเป็นอันตรายนี่มีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นเจ้าหน้าไม้อันนี้นะคะในปัจจุบันนี้บางพื้นที่ของจีนเขาได้ออกคำสั่งแล้วนะห้ามเล่นห้ามขายเนื่องจากว่าของเล่นชนิดนี้อาจจะกลายเป็นอาวุธที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ โลกออนไลน์แชร์คลิปเด็กเล็กนิ้วเข้าไปติดในรูของ hand spinner ซึ่งกำลังร้องไห้จ้าด้วยความเจ็บปวดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เห็นก็รีบช่วยเหลือด้วยการแกะถอดแยกชิ้นส่วนออกแล้วก็ต้องใช้ใบเลื่อยเล็กๆค่ะค่อยๆหั่นเหล็กออกจากนิ้วของเด็กชายที่นิ้วติดอยู่ค่ะ เจ้าของเล่นชนิดนี้เนี่ยค่ะเขาเกิดขึ้นมาตอนแรกก็คือสำหรับเด็กที่เป็นออทิสติกหรือว่าเด็กสมาธิสั้นเพื่อให้แบบนิ่งขึ้นปรากฏว่าคนทั่วไปมาลองเล่นดูชอบก็เลยฮิตกันใหญ่เลยนะคะ ประเด็นมันก็คือทุกอย่างแหละมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเวลาจะซื้อมาให้เด็กเล่นก็เช็คนิดนึงว่าอาจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นได้บ้างไหมนิ้วติดหรือเปล่าหรือว่าถ้ามันมีถ่านเอ๊ะถ่านอาจจะเป็นอันตรายกับลูกไหมถ้าเกิดจับใส่ปากแบบเนี้ยติดคอได้สบายมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเด็กนักเรียนชั้นป.3 จำนวนถึง 18 คนอาเจียนหนักถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลหลังจากนำสไลม์ซึ่งทำขึ้นเองมาเล่นกับเพื่อนในห้อง มีส่วนผสมของแป้งฝุ่นผงซักฟอกกาวลาเท็กซ์และน้ำเปล่าคาดว่าคงจะมีการผสมผิดสูตรหรือว่าไม่ทราบใส่อะไรเข้าไปอีกบ้างนะคะทำให้มันมีกลิ่นเหม็นค่ะและพอเด็กๆสูดดมเข้าไปเกิดอาการแพ้อย่างหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคล้ายๆกันโลกออนไลน์นะคะได้แชร์เรื่องราวอุทาหรณ์ของเด็กเล่นสไลม์จนป่วยถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดมีอาการแสบตาและหายใจไม่ออกจากการเล่นสไลม์ทุกวันมาตลอดปีค่ะ ของทุกอย่างอ่ะมันก็มีทั้งด้านดีด้านร้ายเนาะอันนี้เขาผลิตขึ้นมาจริงๆแล้วก็คือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหนียวๆแล้วก็ไม่อันตรายเอาไปกดตามคีย์บอร์ดตามอะไรที่มีฝุ่นละอองต่างๆที่เราเก็บไม่ถึงอย่างนี้นะคะนี่คือสาเหตุส่วนหนึ่งแหละที่มันก็เลยมีเชื้อโรคติดอยู่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย ประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการผลิตของเล่นมากมายหลายอย่างของเล่นดีๆก็เยอะของเล่นที่อันตรายก็มากนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คอยตรวจเช็คของเล่นของเด็กๆด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นของเล่นเสี่ยงตาย
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
วัยรุ่นมีพลังสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้มากมาย หากมีเวทีหรือพื้นที่ให้แสดงออก ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้พัฒนาศักยภาพ
แล้วอย่าคิดไว้ใจผู้ชายเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นคนดีนะ
ดีเจทีนเป็นโครงการที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เด็กและเยาวชนที่รักเสียงเพลงและการสื่อสาร เป็นนักจัดรายการประจำสถานีวิทยุในท้องถิ่น เน้นการให้ข้อมูลเรื่องเพศ ป้องกันแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น
ความรักในวัยเรียนของวัยรุ่นวัยโจ๋นะคะ
คือคนรุ่นเดียวกันเขาจะเข้าใจกัน และเขาจะสื่อสารกันเข้าใจและรู้เรื่องซึ่งกันและกัน
ลองเปิดใจแล้วก็รับฟังครับผมว่าสิ่งเหล่านี้ครับทุกวัยจะสามารถสื่อสารกันแล้วก็คุยกันเรื่องเพศได้อย่างไม่ปิดกั้นแล้วก็เปิดกว้างครับทำให้ปัญหาต่างๆลดลงได้นั่นเองครับ
งานมหกรรมสร้างสรรค์พลังบวกในเด็กและเยาวชน ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีผลงานดีเด่น รับรางวัลการรณรงค์ยุติปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ผ่านการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาจำนวน 10 รางวัล แบ่งเป็น การจัดรายการดีเด่น 5 รางวัล กิจกรรมสร้างสรรค์ผ่านวัฒนธรรมอีก 5 รางวัล
คนที่เป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เองควรที่จะเปิดใจยอมรับว่าลูกหลานเนี่ยควรที่จะรู้เรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าปิดกั้นความคิดกันอยู่นะคะตัวลูกตัวหลานของคุณเองจะไม่ได้รับความรู้เรื่องนี้แล้วก็จะไม่มีพื้นฐานในเรื่องของเพศศึกษาแล้วก็เพศวิถีเลยค่ะ
เด็กหญิงวัยขวบเศษ กลืนเบบี้คริสตัลเข้าไปติดในท้องนานกว่า 10 วัน
หมอเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อ้วกต้องใส่น้ำเกลือให้5 วันแล้วหลานไม่หายไง ทีนี้มันเหมือนมันจะตายแล้วอ่ะ
วันนี้รายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตนำเสนอเรื่องราวด้วยความเป็นห่วงเด็กเล็กที่ชอบหยิบอะไรต่ออะไรเข้าปากและอาจจะเกิดอันตรายขึ้นนะคะ มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้งในบ้านเราและต่างประเทศ เป็นเรื่องราวที่รู้ไว้เพื่อที่จะป้องกันค่ะ นี่คือเหตุการณ์ในประเทศจีนค่ะ คุณแม่เข้าใจผิด คิดว่าเบบี้คริสตัลเนี้ยเป็นลูกอมหลังจากลูกสาววัย3 ขวบ กินเข้าไป 280 กว่าเม็ด ต้องหามส่งโรงพยาบาล ผลจากการเอ็กซเรย์ได้เผยให้เห็นภายในท้องที่เต็มไปด้วยเม็ดเบบี้คริสตัล แต่โชคดีค่ะ ยังไม่ทันได้ดูดน้ำและขยายพองในท้อง เด็กจึงปลอดภัยในมือแพทย์ ปัจจุบันนี้มีของเล่นหลายอย่างมากเลยที่ทำออกมาคล้ายๆกับขนมหรือลูกอม ก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาก อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ผู้ใหญ่เองบางทีก็ยังงงๆอยู่เลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะเบบี้คริสตัลที่เห็นอยู่ในข่าวนั่นนะคะ ถ้าเทออกมาเราก็จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ อาจจะเหมือนกับอะไรบางอย่างที่ใส่ไปในชานมไข่มุก อาจจะเหมือนกับเจลลี่ที่รับประทานได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจถ้าหากเด็กๆเห็น แล้วก็หยิบใส่ปาก ไปพองในท้องอันตรายเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดูข่าวเมื่อสักครู่นี้เด็กชาวจีนนั้นยังโชคดีนะคะ กลืนเข้าไปแต่ว่ารักษาได้ทันโดยไม่เกิดอาการ แต่ว่ารายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งค่ะ กลืนเข้าไปแล้วผู้ปกครองไม่ทราบ มีอาการต่างๆที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ คือกินอาหารไม่ได้และมีอาการท้องอืด นานตั้ง 12 วันกว่าจะรู้สาเหตุ เรียกว่าเสี่ยงตายมากเลยทีเดียว
ก็รู้แล้วว่าหลานกินเข้าไปแต่ภาวนาว่าอย่าให้กินเยอะก็พอ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2559 เด็กหญิงวัยขวบเศษ กลืนเบบี้คริสตัลเข้าไปติดในท้องนานกว่า 10 วัน วันนี้
จ้ะ
ทีมงานได้มาพูดคุยกับครอบครัวของน้องคนดังกล่าว
เจ็บบ่
ถึงของเล่นที่สวยงามแต่อันตรายชนิดนี้
พอตอนเย็นยายก็ไปซื้อนมให้เขานี่แหละทีนี้ก็ลูกชายคนเล็กก็ไปด้วย ลูกชายคนเล็กก็ไปหยิบเอามาของเล่นนี่แหละที่เขาเรียกเบบี้อะไรนี่แหละค่ะยายไม่รู้จักเลยว่ามันเป็นแบบนี้ไม่รู้ไม่เคยเห็น ทีนี้ก็เอามาที่บ้าน แล้วก็หลานก็ลองเล่นยายกำลังจะกินข้าวก็เลยเอาให้หลานเล่น พอกินข้าวเสร็จมันก็หกเต็มกระจายหลานเล่นมันหกแต่ก็ไม่รู้ว่าหลานกินเข้าไป ตอนเช้าเขาก็อาเจียนออกมา พอตกประมาณเที่ยงยายก็พาไปอนามัย พออนามัยกลับมาเขาก็ไม่หายยายก็พาไปโรงพยาบาล ก็ไปที่โรงพยาบาลหมอเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้อ้วกใส่น้ำเกลือให้ก็ไปพาไปเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นอะไรอะไรก็ปกติหมด5 วันแล้วหลานไม่หายไงทีนี้มันเหมือนมันจะตายแล้วอ่ะ ที่แรกก็ไม่รู้หรอกน้าคนโตเขาเอามาแช่น้ำแล้วมันบวมไม่รู้ว่ามันไปแช่น้ำแล้วมันจะบวม คิดว่าเป็นเม็ดพลาสติกธรรมดาจ้ะเราก็เลยคิดว่าหลานคงจะกินเข้าไป พอเด็กแข็งแรงขึ้นเขาก็เอาไปเข้าไปเอ็กซเรย์ก็จะเห็นลางๆเป็นเม็ดเล็กๆลางๆเขาให้ก็สวนก็ถ่ายออกมาไปเปรียบเทียบกับลูกไอ้นี่แหละที่แช่น้ำให้มันบวมเขาก็บอกว่าอันเดียวกันเขาก็สวนให้ทุกวันทุกวันมันก็ออกไม่หมด ก็เลยบอกจะส่งตัวไปบุรีรัมย์นะให้หมอศัลยกรรมเด็กผ่าให้
บทสรุปจากเหตุการณ์ในวันนั้น เกือบเป็นฝันร้ายในใจของผู้เป็นยาย แต่ความโชคดีที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เป็นอีกบทเรียนในการเลือกซื้อของเล่น
จ้ะ ลำไส้เล็ก
ได้มากกว่าเดิม
ลำไส้ใหญ่ เจ็บบ่ มันเหมือนใจเราจะขาดอ่ะ มันทรมานจิตใจแบบเรากลัวเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วไงกลัวเขาจะตาย ก็คิดว่ามันก็คิดว่าเป็นเหมือนแบบความผิดของยายเนาะดูหลานไม่ดี ไปซื้อให้เล่นมากง่ายไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีของเล่นแปลกๆมาเยอะ ให้ดูให้ดีๆซะก่อนก่อนที่จะซื้อ เพราะว่า ถ้าซื้อมาแล้วเป็นเหมือนยายนี่มันถ้ามันแก้ไขได้อย่างนี้มันก็ดี ถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้เราก็เสียใจไปตลอดชีวิตนะจ๊ะ
เด็กที่อายุประมาณ 3 ขวบหรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยนะคะ เขามักจะเรียนรู้โลกด้วยการหยิบจับและชิมค่ะ มีของหลายอย่างไม่ว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้นะคะ คว้าใส่ปากไว้ก่อนเลย แล้วปัญหาก็จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าของที่เอาใส่ปากไปเคี้ยวไปอมเนี่ยเป็นของที่มีสารพิษปนเปื้อน และถึงแม้จะไม่มีสารพิษปนเปื้อนก็จะมีเชื้อโรคปนเปื้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ อย่าให้เด็กเที่ยวหยิบจับอะไรใส่เข้าไปในปากเด็ดขาดเลยนะคะ นอกจากเป็นสารพิษแล้วก็อาจจะไปติดคอด้วยสำลักด้วย ติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
เพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมกับป่ามาหลายร้อยปี กรมกิจการเด็กและเยาวชน นำคณะเยาวชนจากโครงการพลังเยาวชนไทยในนอร์เวย์เยือนแผ่นดินแม่ เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี เยาวชนทั้ง 21 คนมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเพื่อนเยาวชนชาวกะเหรี่ยงโพลและกะเหรี่ยงจอ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิม แม้เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ได้เห็นและรับรู้ความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินแม่
ตอนผมมาเข้าร่วมโครงการนี้ก็ได้เรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้นได้เรียน คำศัพท์ได้เรียนวัฒนธรรมได้เรียนประเพณีไทยได้หลายอย่างขึ้นครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาชัดเจนว่าเขาเป็นใครเขา มาจากไหนอะไรเงี้ยมันก็คือจะทำให้เขารู้ตัวตนมากขึ้นค่ะ
การทำกิจกรรมร่วมกับเยาวชนในท้องถิ่น เป็นการทำความรู้จักกับบ้านเกิดเมืองนอน ที่เต็มไปด้วยสีสันและความมีชีวิตชีวา การรวมกลุ่มเยาวชนไทยในนอร์เวย์เพื่อช่วยให้เยาวชนที่ย้ายตามครอบครัวไปอยู่ต่างแดน สามารถปรับตัวอยู่ร่วมกับสังคมใหม่ได้อย่างมีความสุข แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมความเป็นไทย พร้อมสำหรับการเป็นเยาวชนสองวัฒนธรรมในโลกปัจจุบัน
ปี 2552 มีเด็กเสียชีวิตจากของเล่นไม่ได้มาตรฐานประมาณ 100 คนต่อปี
มี 3 สาเหตุหลักๆที่ทำให้ของเล่นกลายเป็นของอันตราย ทุกวันนี้ของเล่นมีหลายรูปทรง มีวิธีการเล่นหลากหลายนะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าของเล่นเนี่ยจริงๆแล้วเขามีขึ้นเพื่อการทำให้เด็กเพลิดเพลิน และทำให้เกิดพัฒนาการตามวัย อย่างเช่นเล็กๆก็ฝึกเรื่องกล้ามเนื้อมือ โตขึ้นอาจจะฝึกเรื่องสายตาความสัมพันธ์กับสิ่งของการกะระยะและอื่นๆอีกมาก รวมทั้งของเล่นบางอย่างเนี่ยเล่นรวมกันเป็นกลุ่มก็ได้มีพฤติกรรมทางสังคมที่เหมาะสมด้วยนะคะ แต่ว่าปัญหาวันนี้ที่จะต้องมาพูดคุยกันก็คือมีของเล่นจำนวนมากเลยที่ทำให้ลูกหลานของเราเสี่ยงอันตรายจนถึงขั้นเสี่ยงตาย ซึ่งมีงานวิจัยปรากฏออกมาให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ปี 2552 มีเด็กเสียชีวิตจากของเล่นไม่ได้มาตรฐานประมาณ 100 คนต่อปี บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 10,000 คนต่อปี ส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง และปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
ท่านผู้ชมคะ มีงานวิจัยออกมาเลยค่ะ มี 3 สาเหตุหลักๆที่ทำให้ของเล่นกลายเป็นของอันตราย อันดับแรกเลยก็คือ ตัวของเล่นที่ไม่มีคุณภาพ เด็กได้รับอันตรายจากประเด็นนี้มากที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากว่าของเล่นตามท้องตลาดเนี่ยมีหลายชนิดมากเลย มีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่ค่ะ และจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเด็กนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเป็นของเล่นที่ชิ้นเล็กเกินไปใส่ปากแล้วกลืนได้ติดคอได้ค่ะ ประเด็นที่2นะคะก็คือเรื่องราวของพฤติกรรมการเล่นที่ผิดวิธี หรือว่าเอาของเล่นที่ผิดกลุ่มอายุมา อย่างเช่นบ่อยครั้งเลยเขียนว่าจะต้องบวก3อายุเกิน3ขวบถึงเล่นได้ เพราะว่าบางทีอาจจะมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งเป็นอันตรายสำหรับเด็กเล็กค่ะ ส่วนที่3ก็คือของเล่นที่เริ่มชำรุดแล้ว ของพวกนี้มันอาจจะเสื่อมไปตามสภาพ ถ้าหากว่าไม่คอยตรวจสอบก่อนและนำมาเล่นก็จะนำมาสู่อันตรายได้ค่ะ
ของเล่นอันตรายต่อเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบ ของเล่นที่มีชิ้นเล็กกว่า 3.2 คูณ 6 เซนติเมตร อาจทำให้ติดคอได้ ของเล่นที่มีสายยาวกว่า 22 เซนติเมตร อาจทำให้รัดคอเด็กได้ ของเล่นที่มีความแหลมคม อาจจะทิ่มแทงทำให้เกิดการบาดเจ็บ ของเล่นที่มีช่องหรือรูไม่เหมาะสม อาจทำให้นิ้วติด มือติด หัวติด ของเล่นที่เสียงดังกว่า 110 เดซิเบล อาจทำลายประสาทการรับเสียง ของเล่นที่ติดไฟง่าย พ่อแม่ต้องระวังรอบตัวลูก เมื่อลูกเล่นของเล่นที่เป็นผ้าหรือตุ๊กตา ของเล่นอันตรายที่มีลูกกระสุน หากกระสุนถูกยิงเข้าที่ตา อาจทำให้ตาบอด ของเล่นที่ระเบิดได้เสี่ยงต่อการระเบิด หากออกแบบมาไม่ได้มาตรฐาน และมีการใช้งานที่ไม่เหมาะสม ของเล่นที่เคลื่อนที่รวดเร็ว หากออกแบบไม่เหมาะสม อาจทำให้หกล้มได้ง่าย
จากงานวิจัยพบว่าของเล่นที่เป็นอันตรายส่วนใหญ่แล้วเป็นของเล่นที่ยังไม่เคยเอาไปรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เรียกกันว่ามอก.นะคะและพบว่าของเล่นในตลาดบ้านเราทั้งหมดเนี่ยประมาณ 18% เป็นของเล่นที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอันตรายจากของเล่นจนก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันอย่าห่วงลูกมากจนถึงขั้นไม่ให้ลูกเล่นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการเล่นคือการเรียนรู้และทำให้เด็กๆได้มีพัฒนาการสมวัยเพียงแต่ว่าเลือกของเล่นต้องมีการพิจารณาว่าอะไรที่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้บ้างพบกับรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ